หลังไปขนาด แม่งคนละที่ใกล้กันเป่าดับเร็ว เอาบ่ไป
ดับกันไปจุดคุณ นี่ดับกันไปจุดคุณ Happy birthday Happy
birthday Happy birthday Happy birthday
ยังมายังมา
เอาสุขสันต์วันเกิด
ถ่ายรูปได้ไหม
อยู่ดีมีแห้งด้วยหล่ะเอ้ย ให้สุขภาพแข็งแรง
มาแม่มาน้อยมาถ่ายรูป
เป่าเป่ามึงหันเป่า
เอาบนนี้มันน้องกู2 ปีก็เนี่ย
มาถ่ายรูปกันนะโอ้มีเอฟเฟกต์อีกควนอีกโอ้มา
ถ่ายรูปกันดิ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เต็มที่
โอ้ย
มานั่งมานั่งมาถ่ายรูปกันนั่งนั่ง นั่งมานั่ง ของเขามี หน่วย
เอายืนเลย
ยับกลับมาแน่มัน
บ่อยจะได้แค่หัวหน้านะ
เอา
หัวตีตัวเจ้าเด้อ
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
หลังไปขนาด
โอ้ยจะดุดอย่างทางนี้
จานเอง
พี่นั่งกระติกพี่น่ะ
ดีโอ้ย
บ่แต่มันตีทำยก
ยกยังเดี๋ยวนี้ผู้ใดที่มาเห็ดเดี๋ยวนี้ผู้ใดเห็ดดอก อ้วน
ได้ที่ไหนพอเห็นน่ะ
ดังมันพอดีอยู่